ณเบื้องหน้าผม ปรากฏมีคนเข้ามายืนออกกันอยู่ห้าหกคน ไอ้ที่สะดุดตาผมเป็นคนแรก เห็นจะเป็นเพศตรงกันข้ามเสียก่อนอื่น และเป็นคนเดียวเท่านั้นในจำนวนห้าหกคน ซึ่งกำลังยืนเบิ่งตามองมาที่ผมอย่างสนใจ เพศตรงกันข้ามของผมดังกล่าวคือหญิงสาววัยรุ่นอายุอานามประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี ดวงหน้ารูปไข่ในตาเป็นประกายกลมโต ผิวขาวละเมียดละไม และใบหน้าอมสีชมพูละเลื่อคล้ายกับผลถอเพราะเลือดฝาดในวัยสาว ร่างของเธออวบอัด ไม่สูงและไม่เตี้ยจนเกินไปนัก เธออยู่ในชุดเสื้อคลุมสีน้ำเงินเข้มตลอดจากคอจรดข้อเท้า ตรงคอเสื้อ ถักด้วยฝ้ายปุยสีแดงสดคล้ายพวงมาลัย สวมหมวกเขวียนด้วยผ้าย้อมสีน้ำเงินเช่นกัน ไม่น่าเชื่อด้วยสายตาว่าจะมีผู้หญิงงามในพงไพรแดนอันตรายเช่นนี้ ถัดไปเป็นไอ้หน้าปลุและหน้าบากตามลำดับ แต่นอกเหนือจากนั้น ผู้ที่กำลังยังมองผมอยู่ด้วยสายตาบอกยี่ห้อไม่ค่อยจะไว้ใจผมเท่าใดนัก คือผู้เฒ่า อายุกะสักประมาณหกสิบปีขึ้นไป ยืนถือไม้เท้า การแต่งกายเหมือนคนจีน คือสวมเสื้อกุยเฮงและกางเกงหลวมๆแก่งอมหลังโก่งนิดๆมืออีกข้างหนึ่งถือยากล้อง สังเกตดูมักจะยกขึ้นสูบยากล้องบ่อยๆถัดไปอีกเป็นหญิงแม่เฒ่าสองคนแต่งตัวเหมือนเหมือนกับหญิงหมงวัยรุ่นคนแรก สายตาทั้งหมดจ้องมาที่ผมเป็นจุดเดียวกัน สิ่งที่ผมจะกระทำให้ดีที่สุด และเหมาะสมและสมควรที่สุด คือยิ้ม แล้วขอมศีรษะให้แก่ทุกคน เพราะอย่างน้อยผมก็ยังได้แสดงตนเองว่า ตัวผมนั้นเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรูอย่างที่พวกเขาเข้าใจ เห็นยังยืนเงียบกันอยู่ ผมจึงลองขยับภาษาไทยปนลาวให้พวกเขาฟัง ครั้นจะพูดลาวล้วนๆก็ไม่ค่อยถนัดนัก ข้าน้อยเป็นมิตรกับพวกเจ้า ผมสังเกตเห็นประกายแวบหนึ่งออกมาจากสายตาของหญิงสาว เรารู้ว่าคุณหนีออกมาจากหุบเขานักโทษของพวกโฮจิมินห์ ผมเบิกตากว้างแทบไม่เชื่อหูของตัวเอง เธอพูดไทยได้อย่างชัดเจน สำเนียงอย่างไพเราะดังระฆังเงิน ให้ดิ้นตายสิครับ ผมมาเจอสิ่งมหัศจรรย์ในดินแดนมหาภัยถิ่นนี้เข้าแล้วอย่างจัง คุณพูดภาษาไทยได้ชัดมากจนผมงงไปหมด ผมพูดด้วยความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คุณไม่ต้องสงสัย เราเป็นพวกของท่านนายพลวังเปา ยิ่งพูดก็ยิ่งสร้างความปั่นป่วนอย่างสุดแสนประหลาดใจยิ่ง ท่านยังมีศักดิ์เป็นอาของฉันอีกด้วย เธอกล่าวซ้ำเป็นการไขข้อข้องใจให้แก่ผม ซึ่งทำเอาผมใจชื้นขึ้นมาอีกเป็นกอง แต่เอ๊ะ ทำไมเธอถึงรู้ว่าผมหนีออกจากค่ายกักกันเชลยศึกของเวียดกงในหุบเขา ผมสงสัยในข้อนี้จึงถามเธอเพราะความอยากรู้ ทั้งๆที่ใจก็ไม่ค่อยจะเชื่อต่อสถานการณ์นัก เธออาจจะหลอกให้ตายใจว่าเป็นพวกเดียวกัน เดี๋ยวสร้างบทละครแก่ผมเพื่อตะล่อมเอาความจริง หากผมเออออตาม เธอกลายเป็นนางงูพิษเข้า ผมก็บรมมาซวย ถ้าว่าไหนๆหมากลุกมันก็เดินมาถึงตานี้ จะเข้าตาจนกันอีกทีก็ให้มันหลูไป ผมจึงยิงคำถามออกไปทันที แต่ถามอย่างไหวเชิงเพื่อกันเหตุสุดวิสัย ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของผมเข้าอีกในทางหลาย ใครจะไปรู้ ทำไมคุณจะคิดว่าผมเป็นเชลยหนีออกมาจากค่ายกักกันของเวียดกง เธอจ้องตาผมเป๋ง และมองผมเหมือนเห็นเป็นตัวตลก เพราะสังเกตจากรอยผุดยิ้มนิดๆของเธอที่ริมฝีปาก เราก็จะรู้ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ในใจเสียงั้นแหละ เพราะสำเนียงพูดของคุณบอกกับฉันว่าคุณเป็นคนไทย ลักษณะท่าทางตลอดจนเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่อยู่ มันตรงกับคำพูดของผู้กองดาวทุกอย่าง คำว่าผู้กองดาวจากคำพูดของเธอ ถึงก็ทำให้ผมเบิกตาโพลง มีความรู้สึกประหวั่นพลั่นใจขึ้นมาทันทีทันใด ดูเหมือนเธอจะเข้าใจอาการของผมอย่างนั้น พลางเอ่ยพูดต่อไปอย่างช้าๆ แต่ก็เล่นเอาผมสะดุ้งขึ้นมาอีกเหมือนกัน เมื่อวานตอนเย็น พอหลังจากที่เราพาคุณมาพักในกระต๊อบหลังนี้ ผู้กองดาวหัวหน้าค่ายกักกันเชลยศึกกับสมุนอีกสี่ห้าคนได้เข้ามาในหมู่บ้านของฉัน แล้วถามถึงคุณ รูปร่างลักษณะของคุณเป็นอย่างไรเขาบอกให้ฟังหมด ความจริงถ้าเราจะจับคุณส่งคืนเขาไป เพราะฉันรู้ไอ้พวกนี้มันไม่ยอมลามือง่ายๆ มันอาจจะมาขนหมู่บ้านของฉันอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ฉันจำเป็นต้องรับคุณไว้ จึงบ่ายเบี่ยงพวกมันไป คุณมีเหตุผลอะไรหรือที่มีส่งตัวคืนให้พวกมันไป ผมถามเธอบ้างเพราะงงจริงๆ เรื่องราวดูมันสับสนอลเวงสิ้นดี เธอกล่าวสวนออกมาทันทีว่า เพราะคุณเป็นพวกของ ซี ไอ เอ ผมยิ่งงงหนักเข้าไปอีก ทำไมคุณจึงคิดอย่างนั้น หน่วยต้นสังกัดของคุณที่ล่องแจ้งเคยส่งขบวนการกล้าตายมาค้นหาพวกคุณที่นี่ พวกคุณรวมทั้งนักบินชาวอเมริกันจำนวนสามคนกับเพื่อนของคุณอีกคนหนึ่งยังไงล่ะ ตาของผมเบิกกว้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ ผมถามเธอเร็วปรือ ราวๆสักเดือนหนึ่งมานี่ แล้วใครเป็นหัวหน้าของขบวนการที่คุณว่า เขาบอกฉันเหมือนกัน แต่ฉันลืม พวกเรานั้นค้างคืนที่นี่หรือเปล่า พวกเขาพักอยู่รอบนอกหมู่บ้านหนึ่งคืน แล้วก็กลับ ขอถามอะไรคุณสักอย่างได้ไหม อะไรหรือ ก่อนที่พวกของคุณจะพาผมมาที่นี่ ทำไมจึงผูกตา ในเมื่อคุณหรือพวกของคุณรู้อยู่เต็มอกว่าผมเป็นใคร เพราะเราไม่ต้องการให้คุณรู้ถึงทางหนีทีไล่จนกว่าพวกเราจะแน่ใจว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในพวกของเรา เธอขมวดคิ้วเข้าหากัน แล้วกล่าวถามอย่างตรงๆ คุณยังสงสัยอะไรอีก พวกของคุณเหล่านี้ ทั้งตัวคุณเป็นพวกใครกันแน่ เธอถลึงตามองผมอย่างไม่สบอารมณ์ พร้อมกับย้อนถามเอากับผมด้วยน้ำเสียงค่อนข้างห้าว เวลาคุณถูกส่งมาประจำอยู่ในสมรภูมิแห่งนี้ คุณไม่ได้รับการอบรมมาก่อนหรอกหรือ ผมเลยต้องยกธงขาว เพราะมันจริงดังเธอว่า ไอ้การมาปฏิบัติการเล่นล่อเอาเถิดในสมรภูมินรกแห่งนี้ จำเป็นต้องตีเป็นมนุษย์สองหน้า กล่าวคือ หนึ่งเป็นพวกของเราโดยหน้าที่ และเพื่อสถาบันทั้งสาม คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สอง เป็นพวกของมันโดยสภาวะจำยอมเพื่อกลุยทางไปสู่ข้อมูลอันแท้จริง ถ้าหากฝ่ายตรงกันข้ามยังไม่รู้ว่าพวกเราคือฝ่ายใด เหตุผลสองประการข้างต้นจึงทำให้ผมได้ข้อเท็จจริงซึ่งเกี่ยวกับพฤติการของหญิงสาวและพวกหมงของเธอณเบื้องหน้าของผมในตอนนี้โดยอัตโนมัติ ตามความแน่ใจของผมดังนี้ เป็นหมู่บ้านอิสระขึ้นกับฝ่ายรัฐบาลลาวเสรี โดยมีนายพลวังเปาตั้งตนเป็นประมุขทางภาคนี้ โดยมีการสนับสนุนจาก ซี ไอ เอ หมู่บ้านที่ว่านี้คือแหล่งข่าวสำหรับนายพลวังเปาและแหล่งส่งเสบียงอาหารให้แก่พวกเวียดกงพร้อมๆกัน เพื่อตะล่อมให้ฝ่ายเวียดนามเหนือและลาวของเจ้าสุภานุวงศ์ตายใจว่า หมู่บ้านดังกล่าวคือพวกของมัน หรือจะพูดให้ง่ายกว่านี้ก็การเป็นนกสองหัวไงล่ะครับ ส่วนหญิงสาว อิสตรีผู้มีเรือนโฉมงามผุดผาดประดุจเพชรน้ำหนึ่งในใต้หล้าซึ่งเป็นชาวเขาณเบื้องหน้าผมนั้น ต้องเป็นผู้ที่ถูกอบรมมาอย่างช่ำชองเพื่อไว้รับหน้ากับสถานการณ์อันเป็นเสถียรภาพและความมั่นคงของชาวบ้าน เธออาจจำยอมสูญเสียของสงวนเมื่อสภาวะบางอย่างถูกบีบบังคับเธอ เธอจึงถูกส่งมาประจำณหมู่บ้านแห่งนี้สำหรับคอยสกัดข่าวจากพวกเดนคอมมิวนิสต์ หน้าที่ของเธอจึงควรยกย่องอย่างยิ่ง แต่นี่มันเป็นการคาดคะเนของผมเอง ซึ่งผมคิดว่าเธอต้องมาในรูปลักษณะนั้นอย่างแน่นอน เหตุผลหรือลองมาฟังผมดู อันว่าการได้มาของข่าวหรือบุคคลผู้ซึ่งถูกส่งออกไปเพื่อข่าวอันนั้น เช่น ข่าวความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงกันข้าม และข่าวสำหรับพฤติการของตัวบุคคล โดยการเข้าประกบตัวเป็นการเฉพาะ พร้อมทั้งการแทรกแซงอื่นๆ ส่วนมากมักใช้ผู้หญิง หรือเรียกกันตามที่รู้ทั่วไปว่าแม่นกต่ออะไรประมาณนั้น ผมจึงเชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอต้องถูกส่งมาจากหน่วยเหนือเพื่อปฏิบัติการลับสุดยอดอย่างใดอย่างหนึ่งกับพวกเดนมนุษย์เวียดกงณดินแดนมหาภัยถิ่นนี้แน่นอน ผมจึงไม่ได้ซักถามอะไรอันเป็นที่กวนใจเธออีกต่อไป ครั้นเธอเห็นผมเงียบ จึงหันไปพูดกับพ่อเฒ่า ซึ่งกำลังยืนสูบยากล้องพ่นควันขโมงฟังการสนทนาระหว่างผมกับเธออย่างสนใจอยู่นั้นสักสองสามคำมันเป็นภาษาหมงซึ่งผมฟังไม่รู้เรื่อง ผู้เฒ่าเบนสายตามองไปทางเธอ พอฟังเธอพูดจบก็พยักหน้าเงกๆแล้วหันหลังกลับ พร้อมกับเป็นคำพูดออกมาหนึ่งคำ ทุกคนในที่นั้นจึงต่างพากันออกจากกระต๊อบไปทันที คงทิ้งไว้ให้ผมอยู่ตามลำพังกันสองต่อสองระหว่างเธอกับผม ผมหายใจออกมาอย่างโล่งอกเพราะจะได้มีเรื่องพูดกันอย่างสะดวกใจหน่อย ผมต้องขอบใจคุณอย่างยิ่งที่คุณให้ความเอื้ออารีแก่ผม คุณจะไม่กรุณาบอกชื่อให้ผมรู้บ้างหรือครับ เธอมองหน้าผมนิดนึง แล้วพูดสะยืดยาว เหมยเฟ้ยคือชื่อของชาวเหยา คำฟองเป็นชื่อลาว คุณจะเรียกชื่อไหนก็ได้ และฉันอยากจะพูดกับคุณให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยว่า ตราบใดที่คุณยังหลบซ่อนอยู่ที่นี่หรือพวกของคุณยังไม่ติดต่อมา คุณจะออกไปเพ่นพ่านข้างนอกไม่ได้อย่างเด็ดขาด เว้นแต่พ่อเฒ่าหัวหน้าของหมู่บ้านจะยินยอม หรือในกรณีซึ่งเห็นว่าปลอดภัยจริงๆแล้ว คุณก็อาจจะออกไปได้ หวังว่ามันคงไม่เหลือบากว่าแรงซึ่งคุณจะปฏิบัติไปตามนี้นะคุณบูสเตอร์ เอาละเอาละ ข้อนั้นคุณไม่ต้องห่วงเพราะตัวผมเองก็ไม่ประมาทอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าทำไมคุณถึงพูดไทยได้ชัดมากยิ่งกว่าคนไทยบางคนเสียอีก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณเรียกชื่อรหัสของผมถูก ฉันถูกส่งไปอบรมที่จังหวัดอุดรธานีในฐานบินอเมริกัน เจ แอล ดี ของ ซี ไอ เอ เป็นเวลาถึงหนึ่งปี ฝึกยุทธการและภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ส่วนชื่อรหัสของคุณนั้นทางหน่วยของคุณบอกให้ฉันทราบเอง เจ แอล ดี มาจาก Joint Liaison Detachment หรือหน่วยประสานงานร่วม ผมจึงหลองอ๋อในใจความคาดคะเนทุกอย่างซึ่งผมคิดมาแต่แรก ถูกต้องไม่มีอะไรผิดเพี้ยน และก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกไปอีก ประตูกระต๊อบก็เปิดผางออก เจ้าหมงหน้าบากนั่นเองโผล่ล่างเข้ามา พร้อมกับโยนเสื้อผ้าชุดหนึ่งให้แก่ผม มันหันไปทางหญิงสาวพลางเอ่ยภาษาของมันสามสี่คำ แล้วเบนสายตามาทางผม เห็นมันทำปากขมุบขมิบพูดอะไรไม่รู้พึมพำตาของมันแวววาวโลด มองผมยังก็จะกินเลือดกินเนื้อ เล่นเอาผมงงเป็นกงเต็ก ไม่รู้มันจะเล่นกับผมอีท่าไหนกันแน่ พอมันหุบปาก ก็เดินออกไป ปิดประตูเสียงดังโครม หัวหน้าผู้เฒ่าท่านสั่งมาว่า คุณจะออกไปเดินเล่นก็ได้ แต่ต้องสวมเสื้อผ้าชุดนั้นเสียก่อน หมายความว่าผมจะต้องแปลงสัญชาติเป็นเหยาโดยอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยของคุณ ทีแรกผมคิดว่าพวกคุณเป็นแมวธรรมดาเสียอีก คุณได้กลิ่นเหม็นอะไรหรือ อย่าลืมนะว่าเหยาเขาไม่เกลียดน้ำ ทุกคนอาบน้ำและชอบทำความสะอาด เอาละฉันขอตัวก่อน ให้คุณพักผ่อนตามสบาย หรือคุณจะออกไปเดินเล่นก็เป็นเรื่องของคุณ พอพูดจบ เธอก็ออกไปจริงๆ ทิ้งผมไว้ให้คิดอะไรต่ออะไรอยู่คนเดียว ไอ้ประการสำคัญที่กำลังทำเหตุต้องคิด เมื่อคิดก็ยังเกิดความไม่สบายใจขึ้น นั่นคือ ปฏิกิริยาบางอย่างจากการแสดงออกทางสายตาของเจ้าหน้าบาก ท่าทางของมันเตือนสติผมว่า ไอ้วายหลายตัวนี้อย่าได้ไว้ใจมันเด็ดขาด เพราะทุกครั้งที่มันมองผม เหมือนกับว่าผมเป็นศัตรูตัวฉกาจของมันเสียงั้นแหละ ผมยังสงสัยอยู่คลามคลัน ไอ้หมอนี่มันไม่ชอบขี้หน้าด้วยเรื่องอะไร หรือมันอาจจะเป็นสายให้แก่ฝ่ายตรงกันข้าม เปล่านา มันคงจะไม่พอใจที่ผมได้สนทนาพาทีกับแม่สาวเหยาเหมยเฟยคนสวยคนนั้น และบางที บางทีมันอาจจะชอบหรือหลงรักเธอก็ได้ใครจะไปรู้ ก่อนอื่น ผมสลัดความคิดอันฟุ้งซ่านนั้นเสีย แล้วสำรวจตัวเอง รู้สึกสกปรกทั่วร่างกาย เสื้อผ้าเปียกชื้นยังขาดลุ่งลิ่งอีกหลายแห่ง ครั้นเอามือลูบคลำตามผมเผ้าและใบหน้า ปรากฏมีหนวดเคราลุงลัง ผมเผ้าก็ยาวเหนียวเหนอะหนะเป็นที่รำคาญ ผมจึงอยากอาบน้ำชำระร่างกายเสียก่อนอื่นใด ด้วยความประสงค์ของผม ผมได้แจ้งความจำนงไปยังเหมยเฟย เรียกร้องเสื้อผ้าอีกสักหนึ่งชุดถ้าหากเป็นไปได้หรือถ้ามี พร้อมทั้งเครื่องใช้บางอย่าง อาทิมีดโกน กระจกสบู่ผ้าเช็ดหน้าแปรงสีฟันและยาสีฟัน โดยบอกผ่านกับผู้หญิงเหยาคนหนึ่งด้วยภาษาใบ้ ซึ่งนำเอาอาหารเข้ามาให้ผม เหมยเฟย ได้ขนเอาสิ่งของซึ่งผมขอไป เอามาให้ถึงกระต๊อบด้วยตัวของเธอเองในเวลาต่อมา ผมขอบอกขอบใจเธอเสียหลายครั้ง ซาบซึ้งในน้ำใจของเธออย่างยิ่งจริงๆแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ผมก็ยังไม่เคยลืมเธอ ผมอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จสิ้นภายหลังต่อมา รู้สึกเหมือนโผล่ขึ้นมาสู่โลกใหม่ โลกซึ่งมีบรรยากาศอันเต็มไปด้วยความสดใสแช่มชื่น ไม่มีวันใดที่จะสุขใจเท่ากับวันนี้ วันแห่งอิสรภาพซึ่งผมคอยมันมานาน ผมอยากจะกระโดดโลดเต้นและร้องให้เสียงมันกลบป่าเพื่อประกาศศักดาแห่งความเป็นอิสรภาพแต่ตนเอง แต่แล้วความดีใจของผมวาละนั้นต้องเป็นอันชะงักลง เมื่อเสียงหนึ่งดังลั่นราวสามสี่ครั้ง ไอเสียงดังว่ามันก็ต้องทำให้ผมพุ่งตัวเองเข้าสู่กอไผ่ข้างหน้าใกล้ลำธารที่ผมอาบน้ำนั้นอยู่อย่างรวดเร็ว มันเป็นเสียงปืนยิงเร็วอาก้า ยิงออกมาทีละนัด ลองเป็นว่าปืนอาก้าแล้วก็ไอ้ที่จะมาดีนั้นเป็นไปไม่ได้แน่ สถานการณ์ชักไม่เข้าท่าซะแล้ว ผมเบียดตัวเข้ากับกอไผ่ซึ่งคิดว่าปิดชิดที่สุดและปลอดภัยที่สุด สายตาของผมพยายามพุ่งลอดช่องว่างเล็กๆจากกอไผ่กอนั้น เพื่อบางทีมันอาจสัมผัสเอากับอะไรต่ออะไรที่ไม่ชอบมาพากลเข้าก็ได้ โชคเข้าข้างผม เพราะจากการเพ่งมองลอดกอไผ่ออกไป ผมเห็นภาพต่างๆณเบื้องหน้า ซึ่งห่างจากที่ที่ผมหลบซ่อนอยู่ประมาณสักยี่สิบเมตรเห็นจะได้ ถึงแม้กิ่งไผ่และใบของมันจะเกะกะในตาของผมก็ตาม และภาพที่ผมกำลังมองเห็นอยู่นั้น ผมก็รู้ว่า มหาภัยเริ่มจะกลายเข้ามาหาผมอีกแล้ว อะไรนะหรือ คงต้องเป็นตอนหน้าล่ะครับ จบตอนที่สี่แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ